สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องคนอีสานบ้านชัยภูมิ มื้อนี้ลิ้นเอาคลิปอันลูกค้ากิตติมศักดิ์มาทักทายพี่น้อง กิตติมศักดิ์ของทางร้านอันอายุเยอะที่สุดแล้วก็อายุน้อยที่สุดว่าซั่น คุณยายสองท่านนี้มาใช้บริการตั้งแต่เปิดร้านมื้อแรกจนว่าถึงปัจจุบันนี้ล่ะจ้า คันบ่มีอันโรคอันโคโรนาเลาก็มานวดซุอาทิตย์ มานวดทุกอาทิตย์พี่น้องสองอันคุณยายสองท่านนี่ คุณน่ะ เบิ่งอันลิ้นบริการระดับห้าดาวพี่น้อง
Langsam laufe ich, gell?
แล้วกันลูกค้าอายุน้อยที่สุดอยู่นี่อายุสิบสามปีพี่น้องรุ่นมานวดแล้วได้ปลุกเมียบ้านก็มี
Bitte schön.
อันรุ่นได้ถอดเกิบให้นี่ก็มี รุ่นรุ่นนี้นี่ถอดเกิบให้เด้นี่สองท่านนี่
Ganz wackelig.
ถอดรองเท้าให้ถอดอันถุงเท้า
Warum wackelig? Ich hab winkelig, oder?
ให้เด้นี่รุ่นนี่ ถอดเองบ่ ได้
Siehst mal er.
คันว่าอายุน้อยมาอายุน้อยๆมานี่ก็ต้องปลุกเมียบ้านเด้พี่น้องอันนวดอันครึ่งชั่วโมงได้ปลุกกันกลับบ้านพร้อม
Mach mal, mach sie auf.
อายุน้อยๆนั่น
Sitzen, gell? Sitzen er.
อายุมากนี่มันถอดรองเท้าให้กันอู้ยแต่แม่นม่วนส่ำซะอันคนอีสานบ้านชัยภูมิ ลิ้นก็เฮ็ดงานอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องแล่นตำหน้าตำหลังบ่ได้เฮ็ดงานนั่น
Hallo. Itu Timo, gell?
เออบ่ได้อยู่ ซื่อๆเฮ็ดงาน
Hab schon gefunden, Fahrrad.
โอ้ขอโทษขออภัยเด้อจ้าในคลิปมันมีการสแกน
Parken.
หน้าลูกค้าแหน่จักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหากับทาง
Geschlossen, oder?
YouTube เนาะจ้าเนาะ
Kannst du da innen, Timo?
จ้าเป็นจั่งใดเนี่ยค่ะลูกค้ากิตติมศักดิ์กับลูกค้าอายุน้อยที่สุดในร้าน กิตติมศักดิ์อายุกิตติมศักดิ์อายุนี่แปดสิบเจ็ดปีเด้อพี่น้องเราเกิดคุณยายเราเกิดเดือนตุลาเดือนตุลาคมเหรอเราก็สิครบแปดสิบแปดปีจ้าเราย่างมานวดนำลิ้นพี่น้องเราอั่นพักอยู่อั่นบ้านพักคนชราอยู่ข้างเทิงเนี่ยจ้าอยู่ห่างกันไปบ่ถึงห้าร้อยเมตรดอกเราย่างมานวดนวดทุกอาทิตย์เด้นี่คุณคุณยายคนนี้แต่ก่อนคุณยายจะมานวดทุกอาทิตย์ว่าซั่นแล้วบัดนี้อั่นพักหลังมาโคโรนาเราประสบอุบัติเหตุลื่นล้มในห้องน้ำพี่น้องแล้วบัดนี้อั่นกระดูกคอเราอั่นข้อต่อเนี่ยมันหักหักแล้วบัดนี้เราเลยบ่ได้มานวดกับลิ้นโดนมื้อนี้มามื้อแรกจ้าเป็นเกียรติอันกับทางร้านอย่างยิ่งว่าซั่นคุณยายมาเราคิดฮอดเราว่าคิดฮอดหลายอันบ่ได้มาเราก็บ่ได้เว้าโดนคุณยายฝรั่งนี่เราเป็นคนขี้เหงาเด้พี่น้องคุณยายคนคนแก่แถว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 นี่ส่วนมากสิขี้เหงาหรือว่าเขาบ่มีหมู่เว้าแหมจ้า มื้อนี้ลินก็เลยเฮ็ดเฮ็ดคิวนวดให้ลูกค้าผิด คุณยายคนนี้เลามานวดชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าเราต้องใช้เวลาอยู่สำหรับการใส่เสื้อใส่ผ้าใส่รองเท้านี่ประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้องพลิกตนพลิกโตนำเลาเลาพลิกโตยาก คลิปหน้าเดี๋ยวลินสิมาเว้าสู่ฟังว่าเป็นหยังคุณยายเลาถึงได้มาอยู่บ้านพักคนชรา มีลูกมีหลานบ่เป็นเป็นจั่งใดมาจั่งใดเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังจ้าอันอันประวัติของคุณยายนี่ คลิปนี้ลินเข้ามาทักทายน้อยๆซื่อๆดอกจ้าเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเว้าสู่ฟังคือว่าล่ะจ้าสำหรับมื้อนี้ลินไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ